ถ้าคุณลงทุนในหุ้น Amazon นะครับ ตอน IPO ด้วยเงินไปแค่ 30,000 บาทนะครับ ซื้อแล้วลืมไปเลยครับ ผ่านมา 26 ปีนะครับ วันนี้นะ คุณจะมีเงินประมาณ 46 ล้านบาทครับ เพราะว่าหุ้น Amazon ครับตั้งแต่วันแรกนะครับ จนถึงบัดนี้นะครับ โตขึ้นมาทั้งสิ้น ประมาณนะครับ 150,000% ครับ หรือประมาณ 1,500 เท่าครับ หุ้น Amazon เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ ว่าในหนึ่งช่วงชีวิตของเราเนี่ยไม่ต้องมีหุ้นหลายตัวก็ได้นะครับ เจอแบบนี้ไม่กี่ตัวชีวิตก็เปลี่ยนเลยครับ หุ้น 10 เด้งหรือหุ้นที่โต 1,000% เนี่ยเป็นหุ้นที่นักลงทุนเนี่ยปรารถนานะครับ เพียงแต่ว่า Amazon เนี่ยไม่ได้โตแค่ 10 เท่านะครับ โต 1,500 เท่า ทีนี้ผมจะแชร์ 3 หลักการในการหาหุ้น 10 เด้งครับ ข้อ 1 หุ้นตัวนี้หรือว่าบริษัทนี้ต้องอยู่ใน Mega Trend ครับ Mega Trend เนี่ยคือสิ่งที่มีผลกับคนทั่วโลกนะครับ เป็นระยะเวลาที่ยาวนานครับหลายสิบปีเลย ยกตัวอย่างเช่น ภาวะโลกร้อน สังคมสูงวัย หรือ urbanization นั่นคือคนเนี่ยจะย้ายเข้าเมืองมากขึ้นครับ Mega Trend นั้นยังมีอีกหลายอย่างนะครับ พอหาข้อ 1 ได้แล้วก็ไปที่ข้อ 2 ต่อครับ นั่นก็คือมูลค่าบริษัทหรือว่า market capitalization ครับ ซึ่งวิธีการคำนวณก็ง่ายๆนะครับ เอาจำนวนหุ้นทั้งหมดคูณกับราคาหุ้นก็จะได้มูลค่าบริษัทครับ ยกตัวอย่างเช่น บริษัท XYZ มีจำนวน 10 ล้านหุ้น ราคาหุ้นละ 100 บาท เอามาคูณกันแล้วได้ 1,000 ล้านบาท 1,000 ล้านบาทก็คือมูลค่าของบริษัท XYZ ครับ แล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับการโตเป็น 10 เท่า บริษัทหรือว่าหุ้นที่สามารถโตไปเป็น 10 เท่าได้หรือเป็น 1,000% ได้เนี่ย ส่วนมากเป็นบริษัทที่มีขนาดกลางและขนาดเล็กครับ ขอกลับไปที่ Amazon อีกทีครับ ปัจจุบันเนี่ย Market Cap ของบริษัท Amazon.com เนี่ยอยู่ที่ 1.4 ล้านล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ถือว่าเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่มากนะครับ ใหญ่ติด 1 ใน 5 ของโลก เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ตัว Amazon เนี่ยโตอีก 10 เท่าเนี่ยแปลว่า Market Cap ของเขาเนี่ยต้องกลายเป็น 14 ล้านล้านเหรียญสหรัฐครับ ซึ่งโอกาสเป็นไปได้เนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากครับ เพราะว่า 14 ล้านล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยใหญ่เกือบเท่าประเทศจีนนะครับ เพราะฉะนั้นหุ้นที่สามารถโต 10 เท่าหรือเป็น 1,000% ได้เนี่ยมักจะเป็นบริษัทขนาดกลางและขนาดเล็กครับ ซึ่งมีโอกาสเติบโตสูงมากก็จริง แต่ว่าก็เสี่ยงมากด้วยเช่นเดียวกันครับ ถ้าข้อ 1 ผ่านแล้วข้อ 2 ก็ผ่านแล้วไปที่ข้อ 3 ครับ นั่นก็คือถือยาวๆได้ครับ ซึ่งอันนี้พูดง่ายแต่ทำยากกว่าที่คิดมากนะครับ กลับไปที่ตัวอย่างเดิมครับ คือหุ้น Amazon ครับ ถามว่ามีคนที่ถือหุ้น Amazon ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เนี่ย 26 ปีเนี่ยมีมากหรือน้อยคำตอบคือน้อยมากครับ เพราะว่าระหว่างทางเนี่ยเขาเห็นว่าเขากำไรแล้ว 30% 50% 100% 200% ซึ่งมันก็เยอะมากแล้วครับ คนส่วนมากก็เลยขายไปก่อนครับ ก็เลยไม่ได้เจอ 150,000% ครับ แต่มีอยู่คนหนึ่งครับที่สามารถถือหุ้น Amazon ได้ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะ ผ่านมาแล้ว 26 ปีครับ คนนั้นก็คือเจฟ เบโซสครับ ก็คือผู้ก่อตั้งแล้วก็เจ้าของ Amazon นั่นเองครับ ปัจจุบันยังถือหุ้นประมาณ 10% นะครับ ก็เลยทำให้เขาเป็นหนึ่งในคนที่รวยที่สุดในโลกครับ เพราะฉะนั้นเวลาซื้อหุ้นต้องคิดว่าคุณเนี่ยซื้อบริษัทครับ ต้องคิดว่าคุณเนี่ยเป็น partner กับบริษัทนี้ และถ้าคุณเห็นว่ามันมีอนาคตก็ไม่มีเหตุผลที่จะขายจริงไหมครับ และหุ้นส่วนมากที่โตเป็น 10 เท่าได้เนี่ยมักต้องถือเป็น 10 ปีขึ้นไปนะครับ แปลว่าคุณต้องฝึกความอดทน ต้องอดเปรี้ยวไว้กินหวานได้ครับ และนี่คือ 3 หลักการนะครับ แต่จริงๆเนี่ยการค้นหาหุ้นที่จะโต 2 เท่า 3 เท่า 5 เท่า หรือว่า 10 เท่าเนี่ยยังมีอีกเยอะครับ ต้องดูอีกหลายอย่างแล้วก็หลายปัจจัยมากเลยครับ และถ้าคุณเนี่ยอยากจะรู้มากกว่านี้ อยากจะรู้ลึกกว่านี้ ก็สามารถเจอกันได้ครับในคอร์สออนไลน์ที่มีชื่อว่า มือใหม่กำไรในหุ้นรุ่นที่ 3 ครับ เรียนกัน 4 ครั้งนะครับ ความยาว 480 นาทีครับ แล้วคอร์สนี้เหมาะกับใคร 1 คือมือใหม่ครับ คนที่ไม่เคยลงทุนในหุ้นเลย หรือว่า 2 ครับ ลงทุนอยู่แล้วนะ แต่อยากได้ผลตอบแทนที่ดีกว่านี้ เน้นปกป้องเงินต้น ลงทุนแบบสบายใจแล้วก็ไม่เครียด ที่สำคัญคือเน้นถือยาวเพื่อผลตอบแทนที่สูงครับ ใครสนใจเรียนนะครับ คลิกที่ bio ได้เลย แล้วไว้เจอกันในคลาสครับ